เฮ้ยทำไมต้องเล่น fret 1ล่ะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ย มันเป็นทีธรรมดาต้องกลับมา fret 2ใช่ไหม <laughs> ผมว่าบางคนตอนเนี้ยนะครับที่ดูเนี่ยทราบแล้วล่ะว่า ถ้าสมมุติ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ After Class ครับ วันนี้นะครับนักเรียนผมได้มีคำถามบางข้อเกี่ยวกับเรื่องการอ่าน Sharp Flat และก็ Natural บนกีตาร์ นะครับ มาดู section ที่เราคุยกันกันเลยครับ คลิปวิดีโอนี้สั้นๆนะครับ คือเขาถามก่อนเลยว่าเวลาเขาเห็นตัวเนี้ยเขารู้แล้วแหละว่ามันต้องเล่น flat สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้ว เราจะรู้ทันทีเลยว่าตัวเนี้ยเล่นที่ fret 1สาย5นะครับ เพราะว่า flat เนี่ยมันจะลดจากเสียงเดิมลงครึ่งเสียง กีตาร์แต่ละช่องจะห่างกันครึ่งเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเสียง T อยู่ที่ fret 2สาย5 B flat ก็จะอยู่ที่ fret 1สาย5นะครับ ตัวนี้จะอยู่ fret 1สาย5เขาก็เล่นไปครับ แต่พอมาถึงตรงนี้ เขาดันมาเล่น fret 2ก็คือเป็นเสียง T ธรรมดา ผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยมันผิดมันต้องเล่น fret 1เฮ้ยทำไมต้องเล่น fret 1ล่ะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ย มันเป็นทีธรรมดาต้องกลับมา fret 2ใช่ไหม <laughs> ผมว่าบางคนตอนเนี้ยนะครับที่ดูเนี่ยทราบแล้วล่ะว่า ถ้าสมมุติแฟลตถ้ามันติดแฟลตที่ จังหวะแรกนะครับ ซึ่งมันเป็นโน้ตที่ยังอยู่ในห้องเดียวกัน กฎของมันก็คือตัวนี้จะต้อง ติดแฟลตด้วยเหมือนกัน ถึงแม้แต่ว่ามันจะไม่ได้เขียนไว้ นะครับ ก็หมายความว่าถ้าสมมุติเราติดแฟลตไปแล้วตัวหลังไม่ได้เขียนแฟลตก็จะต้องเล่นแฟลตด้วย นะครับ เราก็จะต้องเล่นออกไปในลักษณะ แล้วก็จบลาที่ ห้องต่อไปนะครับ โอเค คราวนี้นี่ก็คือข้อแรก นะครับ ก็คือถ้าสมมุติเราเห็นแฟลตด้านหน้า แล้วมันดันมีโน้ตโน้ตที่ติดแฟลตอยู่ด้านหน้า เช่น B flat แล้วเราดันเห็นโน้ต B flat เห็นโน้ต B ปกติอยู่ด้านหลัง ตัวหลังจะติดแฟลตด้วย จริงๆครับ แม้แต่เราเจอ B ที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ อยู่ๆมันมีโน้ตแหลมขึ้นมาตัวเนี้ย นะครับ เป็น B ตัวนี้ก็ไม่ใช่ B ธรรมดานะ จะต้องติด B flat เช่นเดียวกัน นะครับ และคราวนี้ครับ ถ้าอย่างที่นักเรียนผมเล่นผิดใช่ไหมเวลาเขาเล่น อยู่ๆเขาเล่น B ธรรมดา แล้วถ้าสมมุติจะต้องการปรับโน้ตตัวนี้ให้กลายเป็น B ธรรมดาเหมือนเดิมเนี่ย เราสามารถทำได้ไหม จริงๆแล้วทำได้ครับ เราสามารถใส่เครื่องหมายที่เรียกว่า natural ได้นะครับ ที่ผมเขียนแบบรกๆอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้มี tools นะครับ โอเค หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะ ไม่ 100% นะ เราไป search ใน สื่อต่างๆได้นะครับ เขียนว่า natural เครื่องหมาย natural หรือเครื่องหมาย มันภาษาไทยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เครื่องหมาย natural นะ natural quality ของมันก็คือเราปรับจากโน้ต flat ให้กลายเป็นโน้ต T เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเจอเครื่องหมายแบบนี้เราก็เล่น แล้วก็กลับมาเป็น fret 2เหมือนเดิม นะครับ แต่ในเคสนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ นะครับ ใน Etude เบอร์นี้นะครับ อันนี้จะเป็น Etude เบอร์ 2 ของ Carcassi มันจะมี section ที่ฝึกแบบนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมมองว่าเป็นเพลง ผม recommend นะมันเป็นเพลงที่มีความยากระดับกลางอะ่ะ คือเริ่มต้นกำลังจะเริ่มไปสู่ระดับกลางเนี่ยผมว่าน่าเล่นเพลงเนี้ย นะครับ สอนหลายเรื่องเลย นอกจากเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ arpeggio ด้วย นะครับ เรื่องการฝึกการเล่นต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเหมือนผมเคยทำวิดีโอคล้ายๆแบบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ทางด้านบนนะครับ โอเค มันจะมีคล้ายๆแบบนี้ครับติดแฟลตตรงนี้มีอย่าง section นี้เช่นกันจะมี C sharp เนาะ ถ้าเราเจอ C sharp ตรงนี้จากที่เราเคยเล่น fret 1นะครับ quality ของ sharp เราก็จะต้องเพิ่มครึ่งหนึ่งใช่ไหมจากโดโดไปเร มันข้ามช่องกลางโด sharp ก็จะต้องเป็น fret 2แบบนี้เนาะ ตรงข้ามกับ flat flat ลดลงครึ่งเสียง sharp เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงนะครับ แหมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะผมทำวิดีโอเกี่ยวกับแบบที่ basic กว่านี้แล้วกันที่เกี่ยวกับ sharp flat นะครับ ถ้าลืมยังไงทวงผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ครับ ถ้าโด sharp ตรงนี้ติดโด sharp แล้วเราไปเจอโดทางด้านหลังอีก ตัวนี้ก็จะต้อง ติด sharp ด้วยเหมือนกัน นะครับ sharp เหมือนผมมี tools อยู่ ตัวนี้ก็จะต้องติด sharp ด้วย นะครับ แม้แต่เขาจะไม่ได้เขียนไว้ แล้วก็กรณีเดียวกันถ้าอยากจะเป็นโดธรรมดาก็ใส่เครื่องหมาย natural นะครับ โอเค มาสรุปตอนท้ายนิดนึงละกันนะครับ จากที่ผมได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเราเจอครับโน้ต sharp หรือว่าโน้ตแฟลต นะครับในตัวเพลง แล้วถ้าเราเจอโน้ตเดียวกันอีก นะครับในห้องเพลงเดียวกัน ตัวนั้นน่ะจะต้องติด sharp หรือว่าแฟลตด้วย แม้แต่ เขาจะไม่ได้เขียนไว้นะครับละในฐานที่เข้าใจว่ามันจะติดเหมือนกัน ถ้าอยากจะให้กลับเป็นเหมือนเดิม สามารถใส่เครื่องหมาย natural หรือเครื่องหมายที่ผมได้เขียนไปก่อนหน้านี้ได้ นะครับ แล้วก็ ที่ผมได้พูดไปในตอนหลังก็คือถ้าเจอเครื่องหมาย flat นะครับเราจะปรับโน้ตจากตัวปกติอย่างเช่นตัว T นะที่อยู่เฟส2ถ้าเจอ flat เราก็ลงไปเฟส1นะครับหรือในทางตรงข้ามกันเราเจอตัวโด โดอยู่เฟส1ถ้าเจอโด sharp เราต้องเพิ่มครึ่งเสียงเราก็จะเพิ่มมาเป็นที่เฟส2นะครับ ส่วนโน้ตห่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเป็น knowledge ที่เราอาจจะต้องไป ค้นหา <laughs> เบื้องต้นส่วนตัวกันก่อนแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้ละเอียดกว่านี้ นะครับ โอเคถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับมาพูดคุยกันข้างล่างได้แล้วก็ถ้าเราอยากเจอกันอีกนะครับก็แนะนำให้ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย <laughs> นะครับเราจะได้ไม่มิสวิดีโอนี้ นะครับจนกว่าจะพบกันต่อไปครับวันนี้ผมคงแชร์ประมาณนี้ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ